คำเตือน อย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงิน เพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแมวนำโชค นะครับโอเควันนี้เรามาเริ่มกันเลย2 5นี่ทุน200สักอย่างกลัวอะไรล่ะจริงไหม เอ้ย100ซึ่ง100เนี่ย ต้องพูดแล้วนำเพลงครับไปกันเลยเนาะ <laughs> เอาละครับดูกันว่า จะไปได้ไหม ก็ฝากกดไลค์ครับและกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งกันด้วยล่ะแล้วก็ คลิปผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบ ถ้าเกิดทุกคนจะเล่นนะผมไม่ค่อยแนะนำนะเอาจริงผมนี่โดนนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> โอเคไปต่อ โอ้โห โอ้โห ยากแฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมท่านผู้ชม ต้องรอดูไปก่อนว่าจะติดไหมนะครับช่วงหลังนี้ผมซื้อของจาก Lazada นี่ก็ โอเคนะ <laughs> เงินนี่ก็ส่วนใหญ่ถามว่าเงินผมไปหายไปไหนใช่ไหมจากการที่ผมเนี่ยผมก็ไปลงจาก Lazada หมดแหละ <laughs> วงการนี้มันน่ากลัวเอ้ยมาติด เขาหลอกยาก โอเคครับผมตามสูตรนะครับผมคือผมจะทำประมาณว่า เล่น 2.5 ไปก่อนเดี๋ยวพอ 2.5 เนี่ย แล้วถึงมันถึงช่วงที่เราได้ลุ้นใช่ไหมถึงที่เราได้ลุ้นผมก็จะปรับเบิดขึ้นผมก็กะไว้อย่างเงี้ยแหละ ต้องลองดูก่อนว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ หากก็อย่างนี้พูดกันหลายๆครั้งว่าคือถ้าผมจะพูดก็คือ หากทุกคนอยาก แบบ <coughs> ไม่อยากเล่นอ่ะไม่อยากเล่นก็แบบมาดูผมเล่นก็ได้นะจริงๆ <laughs> ดูความดูเอาไว้เฉยๆอ่ะ ดูผมพูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆก็ได้จริงๆ <laughs> อะไร ฮะ ไปกันเลยดีกว่า ก็สูตรนี้ไม่เรียกว่าสูตรไหมก็คือผมก็เล่นแบบนี้มาตลอดคือเล่น 2.5 ไปจะก็รอถึงนี้ก็กด 5 ไปลุย คือ 2.5 เนี่ยรอไปแบบ นี้ก่อนแล้วก็กด 5 ต่อ พูดอะไรไม่ได้สาระพูดอะไรไม่ได้เลย ไปต่อเลยไป นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดอะผมใช้มือกดช่วงแรกๆได้ผมใครที่ผมดูผมตั้งแต่ช่วงแรกคือผมจะเห็นสังเกตเห็นว่าผมหลังๆนี้ผมใช้มือกดอย่างเดียวนะ คือผมไม่ใช้ auto แล้วหลังๆ <laughs> auto มันไม่ค่อยรู้สึกมัน เขาเรียกว่าอะไรมัน อะไรไม่ถูกเหมือนกันอะ มันไม่ได้ feel ใช่มันไม่ได้ feel แบบกดมือมันได้ feel กว่าได้ลุ้นกว่ากดมือมันได้ลุ้นกว่าไอ auto คือที่เรากดไปเฉยแล้วก็ปล่อยวางไว้อะ แล้วเดี๋ยววันไหนขี้เกียจก็ขี้เกียจกดค่อยกด auto แล้วกันนะ แมวมาแล้วครับผมแมวเริ่มมาแล้วสังเกตแล้ว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมารอบนี้มาติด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 แล้วว้าว ไม่อยากจะติดไม่นึกว่าจะติดนะเนี่ยแต่ก็โอเคติดก็ติด โอ้ใช้ได้เลยฮะติดอย่างนี้โอเคเลยครับผม ของดีจำตระกูล อะไรไป รู้สึกว่าเราเสียไปเท่าไหร่ประมาณเราเสียประมาณ20กว่ามั้ง10 20 10 10ประมาณ14 10อะไรวะ16มั้งจะไม่รู้ 16มั้ง เราเสียประมาณ16เองวะจริงๆกำไรแล้วนี่ ใช่กำไรแล้ว คือผมเล่นเนี่ยคือผมจะเน้นเอาแค่ว่าแตกรอบหนึ่งพอละผมเล่นแค่วันแตกนี่คือพอละ คือช่องอื่นที่เขาเล่นคนอื่นเขาเล่นกันเนี่ยคือแบบแตกสัก 2-3 รอบใช่ไหมแต่ผมไม่ผมรอบเดียวพอ ผมไม่โลภ ถ้าเล่นโลภแล้วมันจะเสียกันไปหมดไม่ดีเอาจริง คือได้แล้วก็คือควรพอสำหรับผมนะได้แล้วควรพอคือแบบพอเลยแล้ว คือหลายคนเล่นก็แบบจะเห็นผมหลายคนเล่นนะคือเล่นแล้วแบบได้แล้วปุ๊บก็อยากได้ต่ออะไรเงี้ยก็แบบก็เสียกันไป คือผมได้กำไรอ่ะผมขอแค่กำไรนิดหน่อยพอละ อาจจะคิดว่าถ้าเกิดต่อจะได้กำไรเพิ่มแต่ผมไม่เอาดีกว่าผมได้เท่าที่ผมต้องการพอละ กำไรแค่ติดก็พอแล้วจริงๆถ้าเกิดใครอยากเล่นอยากดูว่าผมเล่นติดยังไงก็มานั่งดูก็ได้นะนั่งดูกันว่าผมจะติดยังไง <laughs> เอาละรอบสุดท้ายมาสิ ไม่ใช่รอบสุดท้ายสิ ก็ไม่ชินสักทีเว้ยการแมวเอ้ยกำไรเท่าไหร่ละ200แล้วนี่หว่ากำไร200กว่าซื้อ ไป กำไรเกือบ300 300 300กว่ากำไร300กว่าใช่ ปึ๊บเข้ามา จริง กำไร346.20ก็โอเคนะไม่ได้แย่นะจริง ก็ไม่ได้แย่นะครับผม330เอ้ยเลขสวยว่ะ330ก็ เล่นแล้วก็อย่าโลภนะครับผมถ้าโลภไปมันจะเสียหมดอย่างที่ผมพูดกันไปนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดใครไม่อยากเล่นเองก็มาดูผมเล่นก็ได้นะโอเค หรือใครอยากจะลองเล่นสูตรไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างได้เลยครับผมเดี๋ยวผม จะมาเล่นให้ดู ลงคลิป ทุก6 โมงนะครับ มาที่วาเร็วยังต้องแพ้ราเพราะลาไปก่อนขอบคุณครับ